สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราจะพาทุกคนมาชมวัดวัดนี้ สวยมากนะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นปราสาทของอยุธยานะเป็นปราสาทของอยุธยาที่เหมือนปราสาทขอมนะประวัติความเป็นมาจะเป็นแบบไหนวัดสวยแค่ไหนเราจะพาไปดูกันวันนี้นะครับตามมาเลยครับ ครับทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปปราสาทนครหลวงด้านในนะครับเดินผ่านมาจอดรถเสร็จเดินมาเนี่ยซ้ายมือเนี่ยจะเป็นมณฑปของพระจันทร์ลอยน้ำนะครับพระจันทร์ลอยน้ำศิลาลอยน้ำตรงนี้คืออะไรนะครับตามไปดูด้านในพร้อมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปบนดบด้านในเนี่ยเหนือยอดตรงบานประตูเนี่ยจะเป็นพระจันทร์นะครับล้อมด้วยก้อนเมฆนะพระจันทร์เหนือเมฆนะครับอ่ะ พระจันทร์ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ จะเห็นสัญลักษณ์เหมือนเบญจภาคีหรือพระ5องค์อยู่ด้านบนนะครับนะ1 2 3 4เป็นรูปพระหรือรูปเจดีย์นี่แหละเราไม่แน่ใจนะลองดูนะครับเราหาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะ เราจะบอกว่าพระจันทร์องค์นี้นะครับลอยน้ำมาตามแม่น้ำป่าสักนะหลายต่อหลายวัดเนี่ยอยากเอานำขึ้นมากๆแต่ว่า มานำขึ้นได้ที่วัดเทพจันทร์นะครับสมภารเป็นคนเอาขึ้นเขาเป็นคนมีวิชาเนาะใช้สายสิญจน์3เส้นพันแล้วก็ดึงขึ้นได้นะครับ หินก้อนนี้หรือศิลาลอยน้ำก้อนนี้เคยลอยน้ำนะแล้วนำขึ้นที่กรุงเทพมหานครที่ท่าน้ำแห่งหนึ่งชื่อท่าพระจันทร์นะครับนำขึ้นเนี่ยในสมัยรัชกาลที่5เนาะแล้วพอนำขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ตั้งชื่อท่าเรือตรงนั้นว่าท่าพระจันทร์จนถึงปัจจุบันนี้แต่ว่าอยู่กรุงเทพได้ไม่นานนะครับรัชกาลที่5เสด็จพ่อก็ฝันนะครับฝันว่าสุบินเนาะฝันว่า มีเทวดามาบอกว่าให้นำ สิ่งนี้นะครับกลับมาที่นครหลวงแล้วก็ตั้งที่นี่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับโอเค ซุ้มประตูด้านหน้าที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับเขาสร้างจำลองขึ้นมาเป็นทางที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่พ้นประตูนี้ไปเราจะเห็นความสวยงามของวัด ปราสาทนครหลวงที่ทุกคนเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับสวยงามไหมสวยมากเหมือนเราไปนครวัดนครธมเหมือนไปเขมรเลยนะใครไม่มีโอกาสได้ไปต่างประเทศไปเขมรก็มาดูที่นี่ได้นะครับวัดนี้เป็นวัดที่ถูกลืมเป็นวัดที่ถูกลืมจริงๆนะจริงๆวัดนี้สำคัญมากๆเมื่อก่อนเคยเป็นพระที่นั่งด้วยนะครับ ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าปราสาททองนะครับพ.ศ. 2471 ตอนนี้นะครับรวมระยะเวลาที่สร้างมาจนถึงบัดนี้391 ปีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในของปราสาทนครหลวงกัน ทุกคนตรงนี้เราอยู่บนบรรยากาศของวัดนครหลวงนะครับจะมีทั้งหมด3ชั้นชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3นะครับ ด้านขวามือที่เราเห็นเป็นฐานชุกชีนะครับขวามือที่เป็นฐานไม่มีพระแล้วเนี่ยสมัยก่อนมันมีพระพุทธรูปหินทรายนะครับประกอบรอบเลยนะรอบระเบียงคดนี้เลยนะครับแต่ตอนนี้ด้วยที่ว่าวัดนี้ถูกปล่อยให้ร้างแล้วก็มีการบูรณะมาล่าสุดเนี่ยสมัยรัชกาลที่5นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำการบูรณะที่ด้านล่างอีกเลยนะก็จะเป็นสภาพตรงนี้แบบนี้นะครับอยากจะเห็นว่าเหมือนทุกคนเนี่ยได้จำลองมาที่นครวัดนครธมหรือว่าปราสาทของขอมนะ แต่จะบอกว่าวัดเนี้ย ไม่ได้จำลองมาจาก2ที่นั้นเดี๋ยวเราจะบอกว่าที่ไหนทุกคนจะเห็นว่าลักษณะความแตกต่างเนี่ยทำไมด้านบนสุดถึงเป็นสีขาวแล้วตรงนี้ถึงเป็นอิฐแดงนะครับด้านบนสีขาวตรงนี้บูรณะในสมัยรัตนโกสินทร์นะแต่ข้างล่างเนี่ยเป็นของเดิมหมดเลยตั้งแต่สมัยอยุธยามันก็เลยมีความแตกต่างกันดังนั้นศิลปะที่ทุกคนเห็นด้านบนเนี่ยจะเป็นศิลปะที่ใหม่กว่าด้านล่างนะครับเป็นเขาเรียกอะไรอะข้างบนเนี่ยพอเป็นวัดแล้วถึงจะมาสร้างแต่ว่าข้างล่างเนี่ยแบบเดิมที่ท่านสร้างมาสมัยพระเจ้าปราสาททองก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปชมด้านบนพร้อมกัน นี่คือบริเวณด้านในของ ด้านบนมณฑปชั้นสูงสุดนะครับของวัดปราสาททองนะ ที่ทุกคนเห็นด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็น มณฑป จตุรทิศ4ทิศนะครับด้านในเนี่ยบรรจุพระพุทธบาท4รอยนะครับ สร้างโดยตาประขาวปิ่นนะเป็นคนสร้างรอยพุทธบาทด้านใน พระพุทธบาทด้านในเนี่ย จำลองมาจากไหนเป็นแบบไหนเราพาเข้าไปชมกันนะโอเคแต่ด้านหน้าทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นองค์พระพิฆเนศนะ ที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับพระพิฆเนศที่ทรงอยู่บนหัวกะโหลกนะครับนะ พระพิฆเนศองค์นี้นะครับได้รับการ ถวายนะครับจากชาวฮอลันดานะถวายให้กับรัชกาลที่5นะครับพระพิฆเนศองค์นี้นะของจริงเนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานกรุงเทพนะครับอันนี้เป็นองค์จำลองนะ พระพิฆเนศองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเชื่อกันว่ามีต้นแบบมาจากพระพิฆเนศศิลปะตะวันออกจากจันทิสิงหาสาลีครับนะ ผู้สำเร็จราชการชาวฮอลันดาเนี่ยนำมาถวายรัชกาลที่5เมื่อท่านเสด็จประพาสที่ชวาในปี2539นะครับ ด้านหน้านะครับพระประธาน บนมณฑปแห่งนี้นะครับชื่อว่าหลวงพ่อสมหวังนะครับบนปราสาทนครหลวงใครปรารถนาสิ่งใดอยากให้ตัวเองสำเร็จเรื่องอะไรนะครับขอพรหลวงพ่อสมหวังพร้อมกันนะครับ มา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสำหรับข้างซ้ายเราที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นพระพุทธบาทสี่รอยที่จำลองขึ้นมานะครับแทนที่ที่ประทับเมื่อก่อนในข้างบนนี้เป็นที่ประทับนะศาลานี้เป็นที่ประทับเป็นเครื่องไม้นะครับแต่ตอนนี้ ตาปะขาวปิ่นเนี่ยได้จำลองแบบพระพุทธบาทสี่รอยเนี่ยมาจากที่เชียงใหม่นะครับที่อำเภอแม่ริมนะแต่ที่แม่ริมเนี่ยจะเป็นพระพุทธบาทสี่รอยที่เป็นธรรมชาติเนาะแต่ตรงนี้เป็นการที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่ว่ามันจะมีลวดลายมงคล108ประการนะครับบนพระพุทธบาทสี่รอยตรงนี้นะครับพระพุทธบาทสี่รอยที่ทุกคนเห็นนะตรงนี้นะครับมีรอยพระบาทนะมี108มงคล108ประการนะครับเป็นรอยเขียนอยู่บนรอยพระบาททั้งหมดตรงนี้นะครับการอธิษฐานจิตขอพรก็จะเป็นมงคลกับทุกคนที่มากราบไหว้สักการะตรงนี้ด้วยนะครับความเป็นมงคลใดที่ทุกคนได้มากราบไหว้รอยพระพุทธบาทเหมือนได้คุณได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับ อยากให้ทุกคนมาอธิษฐานจิตขอพรกันตรงนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่มาไหว้พระพุทธบาทสี่รอยตรงนี้นะครับให้อธิษฐานเหรียญนะวางเหรียญลงไปให้เหรียญตั้งนะครับอธิษฐานดูนะครับนะอย่าโยนเหรียญลงบนพระบาทนะครับนะวางเหรียญด้วยความนอบน้อมกับพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็วางอธิษฐานให้เหรียญตั้งได้ในสิ่งที่เราขอนะครับ โอเค ตอนนี้เรายืนอยู่บนระเบียงคดนะครับของชั้น3ของ ปราสาทนครหลวงนะครับพระพุทธรูปหินทรายได้โดยรอบตรงนี้นะครับเป็นพระพุทธรูปเดิมนะมีการปฏิสังขรณ์บูรณะบ้างบางส่วนแต่ยังเห็นอยู่ว่าตัวฐานเนี่ยก็ยังมีความแตก เพราะว่าไม่ได้บูรณะมานานเราอยากให้ทุกคนมาเที่ยววัดนี้เยอะๆนะครับมาทำบุญที่วัดนี้มาบูรณะ สิ่งก่อสร้างเหล่านี้นะครับให้กลับมาอยู่ในรูปเดิมเร็วขึ้นนะวัดนี้สวยงามมากไม่อยากให้ถูกลืม ด้านบนของ บนสุดของ ที่นี่ก็จะมีต้นขนุนนะครับต้นขนุนใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วยนะ ต้นขนุนมาอยู่บนนี้ได้ยังไงนะเห็นไหม เนี่ยต้นขนุนแล้วมีลูกด้วยนะครับอยู่บนนี้ด้วยนะ ขวามือก็เป็นต้นนีลาวดีนะครับหรือต้นลั่นทมนะสวยมากนะครับบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยแล้วก็มีการสร้างนะครับเป็นเหมือนโซฟาสมัยก่อนนี่แหละแต่ทำเป็นปูนอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนทุกครั้งที่เราพามูทุกครั้งนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ระเบียงคดของ ปราสาทนครหลวงนะครับชั้น3ชั้นบนสุดนะด้านหลังเนี่ยด้านหน้าเราตรงเนี้ยนะครับด้านหลังทุกคนนะเป็นมณฑปนะครับเป็นพระบาทสี่รอยเป็นองค์พิฆเนศอยู่นะเราจะให้ทุกคนเลือกกองไพ่3กองเหมือนเดิมนะแล้วอยากรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคนที่ได้มาฟัง Answer Tarot พามู EP นี้นะครับมาดูกันนะ เราขอใช้ไพ่สำรับนี้ในการ เลือกนะครับ เดี๋ยวเราสับไพ่3ใบ เป็นตัวแทน3กองนะครับ ว่าคุณขออะไรกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณนะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะขออนุญาตนะครับ โอเคกองที่1นะครับ 2 3โอเค การ์ดมีทั้งหมด3ใบนะครับนะ3ใบนะกองที่1กองที่2กองที่3นะครับ อธิษฐานจิตเลือกเลยว่าคุณขอเรื่องอะไรกันนะโอเค เรามาเริ่มกันที่กองที่1ใบนี้นะ คุณได้เลขนี้นะครับคนกองนี้จะขอเรื่องคู่ ขอเรื่องคู่ขอเรื่องความสำเร็จ ขอเรื่องความสามัคคีนะ53เป็นตัวเลขที่ขึ้นในใบนี้นะครับ เราจะขอเปิดไพ่ขยายว่าท่านอยากสื่อสารอะไรกับคนเลือกกองนี้นะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคนกองนี้จะขอเรื่องความสัมพันธ์เป็นหลักกองที่1เนี่ย ไพ่แฟด โอเค แป๊บนึงนะ ว้าว โอเคเราขอเปิดได้ครบ10ใบเราจะเล่าให้ฟัง คนกองนี้อันดับแรกเลยอ่ะคุณ3ดาบ ความสัมพันธ์คุณมีปัญหาอยู่ คุณมีเรื่องทุกข์ใจเกี่ยวกับความรักอยู่มันเป็นความรักที่มันไม่ยุติธรรมกับคุณ Justice Reverse ด้วย Justice เนี่ย ความยุติธรรมที่มันถูกปิดตาคุณตอนนี้ตัวคุณอ่ะ เขาเรียกอะไรดีคุณโดนกระทำที่มันไม่ยุติธรรมกับคุณในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วคุณขอให้มันชัดเจนขอให้ใจคุณโดนเยียวยาขอให้มันเกิดเรื่องดีๆกับคุณในเรื่องความรักความสัมพันธ์กองนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยคุณอยากได้สิ่งที่ดีขึ้นกับตัวคุณไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรที่มันคลุมเครือคุณอยากให้มันหายไปอยากมีความมั่นใจในตัวเองอยากมีความคิดความรู้สึกที่มันมั่นใจและดีมากขึ้นแต่จะบอกเลยว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้สามไม้ มันใช้เวลาหน่อยครับกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่มันจะดีขึ้นได้ด้วย The World ความสมบูรณ์การเปลี่ยนแปลง ต่อจากนี้ลูปชีวิตของคุณนะมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณที่มาเลือกกองนี้อธิษฐานเรื่องงานนะงานใดที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยงานนั้นเนี่ยถ้ามันทุกข์มันมีความแข่งแย่งชิงดีกันมีความขัดแข้งขัดขาขัดผลประโยชน์กันอยู่อ่ะเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้นะเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้อะไรที่คนว่าเราไม่ได้ทำอย่าไปรับฟังนะครับคนกองนี้นะใครว่าอะไรเราใครทำให้เราช้ำใจแต่ไม่ใช่สิ่งที่เราทำไม่ต้องปฏิเสธไม่ต้องแสดงว่าเราไม่ได้ทำให้ใช้การกระทำแล้วก็ เวลาในการพิสูจน์คนกองนี้ ต้องอดทนอดทนหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตของคุณทุกเรื่องคุณต้องอดทนความอดทนของคุณเนี่ย ปลายทางคือความสำเร็จและความสุขอย่างแน่นอน ตอนนี้คุณทุกข์ใจมากจริง คุณแก้ไขอะไรไม่ได้จริง แต่อนาคตมันไปได้แน่นอนนะเป็นกำลังใจคนกองนี้นะครับ สิ่งที่ เราอยากจะบอกอย่างหนึ่ง อะไรที่ทำให้ตัวเองทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ พยายามหันหลังให้มันให้ได้ อย่าโฟกัสมัน อย่าให้มันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต เอาความมั่นใจของตัวเองกลับมา แค่นี้นะคนกองนี้นะครับ ใครที่ทำงานข้าราชการ ระวัง โดนหักหลัง เรื่องเงินผลประโยชน์บางอย่าง ที่คุณไม่ได้ทำแล้วเขาหาว่าคุณทำ ระวังไว้นะครับคนทำงานราชการนะระวังนะครับประมาณนี้โอเคสำหรับการ์ดใบที่2ชาวกองที่2นะคุณได้ไพ่ใบนี้ นะ ความสำเร็จใบนี้มันแปลว่าความสำเร็จ คนกองนี้เลขที่ขึ้นคือเลข6นะ คือไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคาดหวังอยากให้มันประสบความสำเร็จอยากให้มันสำเร็จได้มันจะสำเร็จ ไพ่ของคนท้องเนี่ยมันหมายความว่าเหมือนคนที่จะมีลูกเนาะไม่รู้ว่าลูกผู้หญิงผู้ชายแต่มันออกมาแล้วมีความสุขลูกออกมาแล้วเราจะมีความสุขถูกไหมมันแปลว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังบ่มเพาะกำลังสร้างกำลังทำไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักที่คุณกำลังแก้ไขกำลังบ่มเพาะทุกอย่างมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากนี้มันจะดีขึ้นนะครับเราขอเปิดไพ่ขยายให้หน่อย เปิด10ใบเราจะเล่าให้ฟังนะ คนกองนี้ทำอะไรที่กำลังรอคอยความสำเร็จบางอย่างอยู่นะแต่มันจะสำเร็จนะครับ6วัน6เดือน6อาทิตย์ นะ เรื่องเงินจริงๆด้วยคนกองนี้ งานใดสิ่งใดที่คุณปรารถนาจะให้สำเร็จแล้วคุณก็พยายามทำทุกวิถีทางเมื่อไหร่จะสำเร็จเมื่อไหร่จะได้มันจะได้8เหรียญใบแรกนะ คุณเจ็บคุณเหนื่อยหนักมากเลยที่ผ่านมาในเรื่องของเงินในเรื่องของงานคุณหนักและเหนื่อยมาก คุณทำทุกอย่างเพื่อคนอื่นคุณทำทุกอย่างเพื่อให้มันอยู่ได้เพื่อให้มันอยู่รอดแต่คุณเจ็บเองนะคนกองนี้อาจจะป่วยอาจจะเจ็บผ่านการป่วยการเจ็บมาด้วยนะ แต่ให้รู้ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะร่างกายหรือความทุกข์ใจของคุณมันใกล้ถึงเวลาที่มันจะหมดจริงๆแล้ว The World มาอีกแล้วความสมบูรณ์ในชีวิตลูปใหม่ของชีวิตคุณจะมาแล้ว The Strength เรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย มันหล่อหลอมให้คุณเข้มแข็งขึ้นในวันนี้ด้วย 3เหรียญนะ สิ่งที่คุณคิดไว้ว่าคุณจะทำสำเร็จไหมแล้วคุณจะได้ไหมเนี่ยมันจะมีการร่วมทำร่วมสร้างมันจะมีคนมาช่วยคุณ ในเรื่องเงินเรื่องงานนะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ยังไม่เห็นนะThe Chariot ใครที่โฟกัสในเรื่องของเงินอยากได้เงินจากอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เรารู้สึกว่าเงินคุณเนี่ยจะได้จากคนทางไกล The Chariot คนทางไกลคนที่เดินทางมาหาคุณจะนำงานนำเงินมาให้คุณด้วย นะThe Emperor คนที่คุณคิดไม่ถึงคนที่มีเขาเรียกอะไรคนที่มีเงินมีอำนาจมีบารมีบางอย่าง จะมา ปัดเป่าความทุกข์ของคุณน่ะ ถ้ากองนี้ ใครอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะ ท้าวเวสสุวรรณ ท่านจะช่วยคุณ โรคใดที่คุณเป็นอยู่แล้วคุณขอท่านคุณก็จะหายด้วยนะกองนี้ ถ้าคุณเคยลังเลทุกอย่าง เรื่องงานความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องเงิน มันจะมีทางเลือกให้คุณได้เลือกมากขึ้น มีช่องทางให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง มีช่องทางให้ตัดสินใจได้ ใครรอเรื่องเงินอยู่อ่ะคุณจะได้เงินนะ ไพ่เงินขึ้นกองนี้ไพ่เงินขึ้นหนักมากใครรอเงินอยู่ใครอยากได้เงินใครอยากทำอะไรได้ที่เกี่ยวกับเงินอ่ะคุณจะได้ มันช้าหน่อยแต่มันจะได้ ใบหนึ่ง ว้าว The Wheel of Fortune มันถึงเวลาที่คุณจะได้เงินมันถึงเวลาที่คุณจะได้งานกองนี้เราไม่ได้เน้นถึงความรักความสัมพันธ์มันคือเรื่องงานและเรื่องเงินเลยแล้วก็สุขภาพ สิ่งใดที่คุณขอนะ งานเงินสุขภาพเนี่ยอย่างคนที่ทำงานเนี่ยงานชัดมากเงินชัดมากมันจะดีขึ้นมันถึงเวลาที่เหมือนอะไรที่มันนิ่งมานานๆเนี่ยมันถึงเวลามันจะเปลี่ยนลูปมันนะเปลี่ยนลูปที่มันต้องทำได้ขายได้ผ่อนได้อะไรแบบนี้ในเรื่องงานนะใครเปลี่ยนงานตอนนี้จะได้เปลี่ยนด้วย ใครขายอะไรที่ยังขายไม่ได้ก็จะขายได้ตอนนี้นะ เนี่ยใบนี้ The Wheel of Fortune มานะ จะขายได้จากคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่อายุต่างเพศเรามาช่วยขายมาช่วยพูดมาช่วยเจรจา คนกองนี้ มันจะมีคนมาช่วย เรานึกถึงคนขายที่ ขายบ้านขายรีไฟแนนซ์รถอะไรแบบนี้ คนกองนี้นะถ้าคุณรอคอยสิ่งนั้นนะมันจะได้ ประมาณนี้มันจะได้นะมันจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับหลังจากนี้ กองที่3เนี่ยได้หมายเลข24คนกองนี้ขอให้ตัวเองเนี่ย เขาเรียกอะไรเป็นที่รัก ขอให้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ คุณอยากให้ตัวเองเป็นที่รักของทุกคนอยากให้ตัวเองเป็นสิ่งก็เรียกไงมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคนกองนี้เรามองว่าส่วนมากคนที่มาเลือกกองนี้จะเป็นคนที่รับข้าราชการหรือเป็นคนที่อยู่ในสีเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เป็นหัวหน้าคนอะไรแบบนี้คุณอยากให้ลูกน้องเคารพอยากให้คนนับหน้าถือตาคุณนะกล่องนี้นะหลักๆนะครับ ขอดูไพ่ขยายหน่อย ว้าวไพ่แฟลต ใบแรกนะ The Death คนกองนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง มีการจบบางอย่างเริ่มต้นบางอย่างนะขอดูหน่อยซิเรื่องอะไร ทำอะไรอย่าใจร้อนนะคนกองนี้ อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ คนกองนี้ใจร้อนอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะคิดให้ดีก่อนทำไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันไพ่สองถ้วยขึ้นมาเลย คนกองนี้ ถ้าคุณอยากเป็นที่รักอยากเป็นคนที่ถูกคนอื่นรักคุณต้องดูแลตัวเองดูก่อนตัวเองมีข้อดีข้อเสียอะไรต้องเปลี่ยนอะไร ตัวเองเอาแต่ใจมากเกินไปไหมตัวเองคิดและพูดไม่ดีมากเกินไปหรือเปล่า พิจารณาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคนกองนี้ คุณน่าจะขอเรื่องความรักด้วยสองถ้วยขึ้น ว่าครอบครัวด้วย ความรักและครอบครัวใครที่อยากมีครอบครัวใครที่อยากมีคนที่ใช่เนี่ยคนกองนี้ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนนะครับ นะแต่คุณจะได้ในสิ่งที่ขอนะครับเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคุณต้องเปลี่ยนนิสัยแย่ๆของคุณเสียก่อนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มา The Hermit The Hermit มาขยายกับ The Death เนี่ย คนกองนี้ถ้าเป็นในเรื่องความรักก็คือ ถ้าคนที่ไม่ใช่อยู่กับคุณอยู่ไม่ได้ ถ้าเป็นเรื่องของงาน งานใดที่ทำแล้วมันไม่ สุจริตคุณก็ทำไม่ได้ ถ้าเป็นเรื่องของเงินเงินใดไม่สุจริตมาไม่ถูกต้องคุณก็เอามาแล้วมีแต่เสียกับเสียคนกองนี้เล่นหวยเล่นไพ่เล่นอะไรที่มันเสี่ยงโชคที่มันเป็นสีเทาๆอ่ะไม่ได้ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลประจำตัวคุณคุณทำไม่ได้อะไรที่มัน ไม่ดีคุณทำไม่ได้กองนี้นะ เห็นไหม Seven of Swords อะไรที่เป็นไม่ดีอะไรที่เป็นความลับอะไรที่มันไม่ถูกต้องอ่ะคุณอย่ายุ่งเลยนะกองนี้คุณทำแล้วมันจะพังชีวิตคุณจะพัง ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเงินทองคุณอ่ะมันจะมาด้วยน้ำพักน้ำแรง ไม่สามารถคดโกงหรือเอาเปรียบใครมาถ้าคุณทำแบบนั้นนะมันจะหมดง่ายมากเลยมันจะไปแบบที่คุณไม่รู้มันไปจากตรงไหนมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป แปดเหรียญไม่ยืนยันอีกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้ด้วยน้ำมือน้ำพักน้ำแรงคุณ คุณรักมันคุณทำมันไม่ว่าจะความรักคุณรักมันคุณเต็มที่กับมันคุณก็จะได้มันงานคุณตั้งใจทำมันคุณก็จะได้เงินดีแบบนี้คนกองนี้คือเป็นคนที่พึ่งดวงไม่ได้ เป็นคนที่ทุกอย่างต้องทำจากตัวคุณเอง อยากมีความมั่นคงในชีวิตครอบครัวใช่ไหมคนกองนี้อยากให้ตัวเองครอบครัวมีความสุขเริ่มที่ตัวคุณก่อน เริ่มที่ตัวคุณก่อนถ้าคุณขอแต่คุณไม่ทำอะไรไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณคุณก็อยู่ที่เดิม คนกองนี้คุณขอและพึ่งอะไรไม่ได้คุณต้องพึ่งตัวเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานเป็นแรงผลักดันเป็นสิ่งที่เตือนสติคุณว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงอะไรคุณต้องพึ่งตัวเองอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอยากให้ครอบครัวดีคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเราพูดคำเดิมเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากๆกว่ากองที่3นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ วันนี้เราขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง AnswerTarot พามู EP นี้นะครับ แล้วก็รอติดตามกันนะครับทุกๆวันเสาร์นะครับตอนเที่ยงนะเราจะมาพามูกันไปที่ต่างๆพร้อมกันอีกนะครับสวัสดีครับ